สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Composer นะครับบน Windows นะครับผมก่อนอื่นครับ เรามาที่ Google Chrome ก่อนเนาะแล้วก็ ค้นหาคำว่า Composer ตัวนี้ครับ จากนั้นเจอเว็บนี้ครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปเลย เจอหน้านี้นะครับเวอร์ชันปัจจุบันที่อัดคลิปตอนนี้คือ 2.8.10 นะครับ เราก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย พอคลิกดาวน์โหลดเสร็จปั๊บ อยู่ตรงนี้ครับที่ดาวน์โหลดนี่ครับ composer.exe สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับเราก็ คลิกดาวน์โหลดได้เลยครับ ไฟล์ไม่ใหญ่ ไฟล์ไม่ใหญ่ โหลดแป๊บเดียวเสร็จเนาะก็ขึ้นอยู่กับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรานะครับผม เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ทำให้ดูเลยนะครับ นี่ครับไม่ใหญ่ครับไฟล์เมกกว่าเองครับเราก็ ดับเบิลคลิกติดตั้งได้เลย นี่ครับติดตั้งได้เลย แล้วก็ install for all user คลิก yes ไป นะครับ คลิก next ไปนะครับ ตรงนี้สำคัญครับ ตรงที่เลือก path เนาะต้องตามนี้เท่านั้นนะ XAMPP นะครับ php แล้วก็ php.exe ซึ่งเราสามารถ browse ตรงนี้ได้นะ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับ browse ได้ browse ได้นะครับ เพื่อเลือกให้ถูกนะครับ จากนั้นก็ next แล้วก็เนี่ยครับมันจะติดตั้งไปเรื่อยๆของเรา แล้วก็ install แป๊บเดียวเสร็จ แค่นี้ครับ แป๊บเดียวเสร็จนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นครับ เราก็กดปุ่ม Windows ครับ พิมพ์ cmd เปิด Command Prompt ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะเช็คว่าเครื่องเรามีการติดตั้งตัว Composer แล้วหรือยัง เราก็พิมพ์คำสั่ง composer วรรค -v ตัวนี้ครับ นี่ครับวรรค -v แบบนี้ครับ จากนั้น enter 1 ครั้งนี่ครับ เราเปิดดูหน้าจอใหญ่ ๆ ไปเลย นี่ครับ นี่คือเวอร์ชันที่เราติดตั้ง นี่คือเวอร์ชันที่เราติดตั้งเมื่อกี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การติดตั้ง Composer สำหรับ พัฒนานะครับเว็บไซต์ด้วยตัว Laravel แล้วก็ XAMPP นะ ที่สำคัญนะครับ เราต้องติดตั้ง XAMPP ก่อน ติดตั้ง Composer นะครับ อย่าลืมติดตั้ง XAMPP ก่อนติดตั้ง Composer นะ ซึ่งตัว XAMPP ก็ได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะ แล้วก็ Start ขึ้นมา 2 อันนี้ให้ได้ครับ Start ขึ้นมา 2 อันนี้ให้ได้นะครับ ก็ถือว่าเครื่องเราพร้อมแล้วเนาะ VS Code ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ติดตั้ง extension เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ ในคลิปต่อไปผมก็จะพาคุณลองติดตั้ง Laravel version 12 บน คอมของเราที่เป็น Windows นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ